เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินดวงกำลังขึ้น เพราะนอกจากงานที่ทำประจำแล้วยังมีรายได้เสริมอีกด้วย เรื่องของการงานเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณเต็มที่ทำอะไรดีไปหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเริ่มการพูดคุยทำความตกลงเกี่ยวกับเรื่องอนาคตแล้ว ส่วนคนโสดเร็วๆนี้จะมีคนมารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์ข่าวดีเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง การลงทุนต่างๆทำให้ผลกำไรของคุณงดงามมากขึ้น เรื่องของการงานเริ่มมองเห็นความก้าวหน้าในงานมากขึ้นทำอะไรคุณกำลังทำอยู่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะคิดจะทำอะไรในตอนนี้ ทำให้ขัดใจกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไร ส่วนคนโสดความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารจะมีเงินทองเข้ามาให้คุณชื่นใจ แถมมีโอกาสได้โชคลาภอีกด้วย เรื่องของการงานดวงดีไม่มีอะไรที่จะมากั้นงานต่างๆของคุณจะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักถึงแม้จะห่างกันบ้างในตอนนี้ ต่างคนต่างทำงาน แต่ก็ไม่มีอะไรที่น่าหนักใจ ส่วนคนโสดปล่อยใจสบายใจชิวๆ เป็นโสดไปก่อนดีกว่าสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาไม่มีปัญหาแต่รายจ่ายนะสิไม่ธรรมดาเลยในตอนนี้ คุณสามารถจัดการได้ เรื่องของการงานการงานมีปัญหาไม่จบไม่สิ้น คุณต้องคอยตามแก้คอยจัดการอยู่ตลอดเหนื่อยหน่อย แต่ก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแม้ว่าจะเจอปัญหาจุกจิกกวนใจก็ตาม ก็ไม่มีอะไรที่จะมาแทรกกลางได้ ส่วนคนโสดไม่เหงาอีกแล้วต่อไปนี้ คุณจะมีคนเข้ามารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีมีโชคลาภเข้ามาทำให้คุณชื่นใจ แต่จะได้จากหน้าที่การงานของคุณแบบเพียวๆ เรื่องของการงานจะเหนื่อยหน่อย เหนื่อยมากเหนื่อยน้อย แต่ก็ต้องเหนื่อย ความสำเร็จรอคุณอยู่จงก้าวเดินต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แค่คำพูดบางคำทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ ส่วนคนโสดยังไม่เห็นใครที่มาสนใจเลยทำงานเก็บเงินไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันศุกร์มีเงินทองเข้ามามากมายในตอนนี้ แถมยังมีลาภลอยอีกด้วย เรื่องของการงานช่วงนี้ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นทุกอย่างยังดำเนินต่อไปได้ดี แต่เรื่องใหญ่ๆก็ยังต้องรอไปก่อน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักในยามสุขก็ทุกข์ด้วยกัน ในยามสุขก็สุขด้วยกัน คอยดูแลเคียงข้างกันเสมอ ส่วนคนโสดมีวี่แววว่าจะได้สละโสดในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์มีรายรับไม่มีปัญหาอะไรแต่รายจ่ายมากพอสมควร เรื่องของการงานช่วงนี้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกอย่างพัฒนาก้าวหน้ามากขึ้น หากรอคอยขยับขยายสิ่งใดอยู่จะสมหวังดังใจหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักและเชื่อใจกันอยู่เสมอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดโสดต่อไปยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ